システムコール。エンハンスアーマメント。行くぞ。愚か者め。
เอ้ย ค่ะก็โอเค ทุกคนก็วันนี้นะคะ เรามาอัดตรงที่ตู้มันมาพอดีนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนเย่วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon นะคะ ในเกม Sword Art Online Unleash Blading ค่ะ ตั้งแต่ สองคลิปที่ผ่านมาไม่ได้พูดชื่อเกมเลยนะคะทุกคน โอเค วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับการสุ่มกาชาในที่สุดคนนี้ก็ได้มาแล้วหลังจากที่เดือนที่แล้วเขาประกาศแต่เขาก็พักเล่นตัวอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่ามีตู้ลูกอมมานี่เองนะ ก็คือตู้ของดูโซเบิร์กธาตุไฟนั่นเอง อันนี้ค่ะ เย้ในที่สุดเขาก็มาแล้วนะทุกคน ค่ะก็เป็นตู้ที่เป็นตู้ธาตุไฟนะคะเนาะก็ซึ่งวันนี้เราจะทำการสุ่มแน่นอนนะคะ step เดียวเพราะว่าเพชรไม่มีแล้วนะคะช่วงนี้ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันเลยดีกว่าทุกคน ถามว่าทำไมวันนี้มันไปเร็วเพราะว่าเออวันนี้คือรู้สึกว่า เออ วันนี้มันตู้มันมาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อดวงเราอาจจะมาช่วงนี้บ้างนะอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าที่ Scout Detail นะคะ เออเผื่อชื่อของพี่นักธนูคนนี้ทุกคนอาจจะบางคนอาจจะรู้จักแล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ก็ชื่อของพี่ธนูเขาชื่อดูโซเบิร์กนะคะ ก็อ่าเผื่อใครไม่รู้จักนะ โอเค แต่ก่อนที่จะอธิบายตัว skill นะคะ เอ่อตัวของพี่ดูโซเบิร์กก็คือพี่ธนูไฟเนี่ยเขาจะการันตีได้พี่เขาเลยก็คือใน step ที่ห้าเลยนะทุกคน ส่วนหนึ่งกับสามเนี่ยมันจะลดการสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะใช้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือ สองร้อยห้าสิบ เพชร แต่ว่าการันตีนะคะ step สี่แล้วก็ได้ดูโซเบิร์กเนี่ยคือใน step ที่ห้านะคะสำหรับใครที่ main พี่เขานะคะก็ อ่ะ สุ่มได้เลยนะคะ เพราะพี่เขามาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปตกแต่ใน ด่านของ โอ้โห ด่านของอะไรนะ Ordinal เนอะใช่ใช่น่าจะ Ordinal แล้วก็นั่นแหละค่ะ โอเค มาค่ะดูเซอร์เบิร์กนะคะ ก็อู้ในที่สุดก็มาแล้ว เย่ก็มาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Scout Detail เอ้ยตัว stat ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป skill detail นะคะ ก็จริงๆ พี่ธนูไฟเนี่ยเขาจะเป็น Break Assault แล้วก็ Enchant Mode นะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ชอบ Enchant Mode อยู่แล้ว <laughs> ก็โอเคทุกคน มา มาดูที่ Scout Detail กันดีกว่านะคะ Scout Detail เนี่ยขอเริ่มที่เบรกก่อนนะคะ เบรกเนี่ยก็คือ เออถ้าแปลนะคะก็คือทำการโจมตีด้วยธนูรุนแรงแก่ทุกเป้าหมาย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและ critical ให้ตัวเองอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเป็นเวลาสอง turn ไม่ใช่สำหรับเป็นเวลาสอง turn แล้วก็ Incarnate Break เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถ้าเข้าเออแต่ถ้าเข้าแบบว่า Enchant Mode ไปนะคะ ก็คือจะทำการโจมตีด้วยธนูรุนแรงแก่ทุกเป้าหมาย เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและ critical ตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn นะคะ แล้วก็อ่า Incarnate Break เพิ่มจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า นะทุกคน นั่นแหละค่ะเนาะก็ โอเค ต่อมา Exalt นะคะ ถ้าเป็น Exalt ก่อน Enchant Mode นะ ก็จะทำการโจมตีด้วยธนูอย่างรุนแรงแก่เป้าหมายเดี่ยว เพิ่มการโจมตีกายภาพและ critical ตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn นะ แต่ถ้าอ่าเพิ่ม Enchant Mode เนี่ย ก็จะทำการโจมตีด้วยธนูอย่างรุนแรงแก่เป้าหมายเดี่ยว เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและ critical ให้ตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn ค่ะ อืม อย่างนี้นี่เอง และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือ Enchant Mode นะคะ ฉันแปล skill ผิดจริงๆ แปล skill ผิดนะคะ โอเค คือถ้าเป็นของอ่าของเขาเนี่ย ของถ้าพี่ธนูไฟเนี่ย ถ้าเป็น Enchant นะทุกคน ถ้าเป็น Enchant ก็คือตัวละครเนี่ยเข้าสู่ E mode นะคะ ก็จะได้ skill รับการเสริมแกร่ง เอ็ม พี ที่ใช้ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเวลาสอง turn เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและ critical ตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn ค่ะ ซึ่งเราแปลผิดเมื่อกี้ที่เราไปแปลเนี่ยคือของ Edith ธาตุดิน <laughs> ก็ว่าอยู่แปลผิดเฉยนะคะ แล้วก็ไอ้ถ้า Incarnate Skill เนี่ย มันจะเป็นอันนี้ค่ะทำการโจมตีด้วยธนูแก่ทุกเป้าหมาย สร้างความเสียหายกับศัตรูที่ได้รับ debuff ป้องกันกายภาพหรือป้องกันเวทมนต์เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ Recollection Field ธาตุไฟเท่ากับ สาม หรือมากกว่าทุกคน แปลผิดค่ะ ส่วนข้างบนก็คือแปลถูกนะคะ Break กับ Assault แต่แค่ Enchant แล้วเราแปลผิดนะทุกคน <laughs> เอาไปค่ะ แล้วก็ Special Partner คิริโตะนะ เอาแล้วฟ้าแปลผิดดีนะ ยังแก้ทัน แต่มาก็คือจะ pick up ธาตุไฟนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนที่อยากได้เลยโดยเฉพาะคิริโตะอ่า จริงๆได้อาซึนะแล้วแต่ยังไม่ได้ปั้นค่ะ มาค่ะ ส่วน rate เนี่ยก็ rate ของพี่ธนูไฟเนี่ยดูหรือดูโซเบอร์นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ โอเค คือตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตู้เลยเพราะเพิ่งเข้าเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มตั๋วฟรีก่อน เริ่มที่ดาบก่อนละกันนะ
ก่อนที่จะเริ่ ในส่วนของตู้กาชาค่ะ อืมออร่ามาเยอะแต่เกลือนะทุกคน มาต่อมาตู้อันนี้ ก็ถือว่าเป็นการ โอเค ต่อมาตั๋ว ตั๋วฟรีที่เพิ่งแจกวันนี้เป็นตั๋วแจกอาวุธนะทุกคน มาเรามาลองดูกันว่าได้หรือเปล่า โอเคครับ เกลือครับ
มาค่ะ มาดูที่ตู้พี่ธนูไฟกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือไม่นะคะ ในเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ จริงๆไม่ได้หวังกับพี่ธนูไฟนะ คือได้ก็ได้ไม่ได้คือไม่ได้เพราะว่าเกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะยังไงก็เกลืออยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหลุดเลยจังเลย
お待たせいたしました。
เกลือเหอะ ขอร้อง
何階をご利用でしょうか。
เกลือเถอะ ขอร้อง โอ้ต้องเกลือเถอะ
かしこまりました。
ขอร้อง เดี๋ยวได้เกลือจริงๆทุกคน
System call。Generate Aerial Element。Burst Element。
โอเคเกลือจริงๆด้วย เกลือจริงๆด้วย เกลือไปเลย เกลือไปเลย เกลือไป เกลือ นั่นไง เกลืออีกแล้วโว้ย <laughs> เกลี้ยง หมดจดเกลี้ยง จริงๆเมื่อกี้มันเป็นสามลูกอะทุกคน แต่ถ้าแบบเราหวัง คือสามลูกเราเหมือนเรามีความหวังนะ แบบหวังจะได้ขึ้น หรือว่าหวังจะได้ลงอะทุกคน แต่อันนี้หวังลง <laughs> ก็เลยไม่ได้ทุกคน โอเคไม่เป็นไรแต่จริงๆก็รู้แหละว่าช่วงนี้ดวงของ ยู บี เนี่ย ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะคะ กว่าจะได้ตัวละครดีๆสักตัวหนึ่งก็ค่อนข้างจะเกลือนะคะ แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเราไม่ได้พี่ธนูไฟนะคะ สิ่งเดียวที่จะเยียวยาจิตใจได้ก็คือ เดี๋ยวไปปั้นอาซึนะก็ได้ค่ะ พอดีว่าเราเพิ่งได้อาซึนะ progressive มานะคะ แล้วก็เห็นว่ายังไม่ได้ปั้นนะทุกคนก็เลย มาปั้นตรงนี้ซะเลยนะคะ ในเมื่อเราไม่ได้อาซึนะนะคะ ก็เดี๋ยวมาปั้นตรงนี้ละกันค่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ได้พี่ไม่ได้พี่ธนูไฟเออแต่ว่ามาปั้นตรงนี้แทนดีกว่า เพราะว่าไหนๆเราก็ไม่ได้แล้ว แล้วก็สุดท้ายนะคะ เกลี้ยง เกลี้ยงไปเลย นี่ค่ะ เรียบร้อย
レベルアップだね。
ในเมื่อไม่ได้พี่ธนูไฟเพชรเอหินที่เราดองก็คือจะตกเป็นของอาซึนะโดยปริยายค่ะเพราะไม่ได้นั่นเองนะคะ
レベルアップだね。
<laughs> แล้วก็จะทำการ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้รู้สึกว่า เรารู้สึกเหมือนปั้นอีดิทไว้อยู่ ใช่จริงด้วย อีดิทงั้นเดี๋ยวเราขอเพิ่มเป็น ให้มันครบร้อยยี่สิบไปเลยนะคะ โอ้โห ปั้นได้คุ้มมากเลยว่ะ <laughs> อาลิสเราร้อยยี่สิบแล้ว
悪くありませんね。
โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะได้ปั้นส่วนของอาซึนะต่อนะทุกคน
悪くありませんね。
ธาตุไฟเราจะได้แบบบูมขึ้นนะคะ อืม อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับ saoub ส่วนตัวละคร ทุกคนต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราติดในส่วนของวิจัยอยู่ ส่วนตัวแรกที่จะรีวิวตัวละครเนี่ยคือ ยู จี โอ สองปีก่อนลองมาก็จะเป็น Asena ใช่ไหมคะ ทุกคนรอก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดเทอมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรีบทำแล้วก็รีบลงให้ทุกคนได้รับชมกันเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เกลือที่แท้ทรูต้องFahRevoคนนี้นะทุกคน <laughs>